ขอต้อนรับทุกคนสู่แทรกเตอร์โอมครับวันนี้เป็นงานบุกป่ารกท่วมหัวกันอีกแล้วครับ ป่ายางของแท้ครับกับนิวฮอลแลนด์TT 3.50 นะครับแล้วก็นิวจอนต้า มาตะลุยงานแปลงนี้ครับ ไปครับนิวฮอลแลนด์ 3.50 50 แรงม้าครับกับป่ารกขนาดนี้ คนขับถึงขับต้องมอบโอ้ยปลวกครับปลวก ถอยถอย งานง่ายๆไปไหนหมด ดูสภาพแปลงทุกคนดูความรกครับ สูงท่วมรถเลย ขออย่าให้มีต่อมีแตนครับแปลงนี้ บุกไปแล้ว โอ้ยอะไรจะรกอย่างนี้ TT 3.50รถพี่บอยขอโทษครับพี่บอยนี่เอารถพี่บอยมาบุกป่าแบบนี้นะครับ เลยครับเลย มาคู่นิวจอนต้านะครับ พี่นิวจอนต้าของเรา ต่อยเก็บหัวงาน นี่ครับลกแค่ไหนผลงานก็ต้องมาก่อนนะทุกคนโอ้ยชนต้นไม้กระเด็นเลย ฝั่งนิวต่อยไป พี่นิวต่อยบุกไปแล้วไปครับนิวจอนต้าครับ ตัวแรง ตัวแรงประจำตำบล บุกไป เจอยางขาดต่อยไปเก็บ ดูกันยาวๆครับนี่ อะไรขวางไม่เกี่ยวชนแม่งเลย ฝั่งพี่นิว พี่นิวบุกมาแล้ว พี่นิววันแลนด์ โอ้ยมุดจมหลังคาไปแล้วไปครับตีคู่กันครับ โอ้โหดูยากลุมตู้ตัดหญ้าครับ ไหวหรือเปล่าพี่นิวฮอลแลนด์ไหวหรือเปล่า เฮ้ยต้องไหวนะเว้ยไปไปไปลุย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  โคตรมัน กว่าจะได้สักล่อง เล่นเอาเหนื่อยเลยครับ ตรงยางขาด เก็บหมดครับ ยางขาดวาง3นะครับ3ทีจากหัวล่องนะ1 2 3ต้น4ต้นนะครับ เก็บซอยด้วยครับมันจะดูสวยงาม รกกว่าเตอพี่ก็เจอมาแล้วใช่ไหม แปลงนี้เราก็เบื่อแล้วไหมดำๆ <laughs> เราก็เบื่อแล้ว เอาละครับพี่นิว ฮอลแลนด์พี่นิวจอนต้าครับบุกไปแล้วครับ ควบตรงกลางไปแล้วครับ ไปครับไป งานนี้เรียกแรงม้าของรถออกมาเต็มที่เลยครับ ตัดด้วยเกียร์กระต่ายหนึ่งนะ ฝั่งพี่นิวครับ <laughs> จะเดินหน้าก็ไม่ได้ ฝั่งนิวจอนต้าบทระหำ ไม่สนใจใครแล้วครับ บุกก็บุกผมก็บุกครับรถก็บุก นี่ครับ เสียนราบเป็นหน้ากลองไปเลยครับทุกคนสุดยอด แปลงนี้นะผมว่าประมาณ2 ปีกว่านะครับไม่ได้ตัดนะ มีติดแน่นอนแหละ2 ปีกว่าถึง3 ปีครับ รกขนาดนี้ อย่าวินตู้แล้วครับ ปิดตู้ก่อน ปิดนะเดี๋ยว ปิดตู้ ปิดวิดีโอก่อน เดี๋ยวแกยาก่อนยาวิน เดี๋ยวทิ้นรัวตัวเดี๋ยวแกยาก่อน เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะเสร็จแล้วนะทุกคน เหลือร่องเดียวครับตรงนี้ครับ พี่นิวจอนต้าของเรา รับหน้าที่เองเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะเอียงนะครับ มาแล้วครับนิวจอนต้า มาแล้วครับ แรงจริงๆถึงไหนถึงกันครับ แม่ ตรงนี้เราก็เดินหน้าถอยหลังนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นร่องสั้นๆนะครับ ตู้ตัดหญ้า CMT มา เตียนแวววับเลยครับ ขึ้นมา กำลังจะจบงานแล้วครับ อีกนิดเดียวครับทุกคน นี่ครับเครื่องตัดหญ้า CMT นะครับรกแค่ไหนก็ตัดได้ครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามไปได้ที่เพจ CMT ชลบุรีเมืองทองนะครับมีวางจำหน่ายตามผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับ สีสุดท้ายครับ จบงานครับทุกคน นี่ครับผลงานครับ ตรงนี้หัวร่องนะครับเราก็ตัดให้หมดทุกคนเราจะซอยแบบ4ต้นนะฝั่งต้นแบบนี้เราซอยหมดนะครับแล้วก็ตรงไหนที่เป็นยางขาดนะเราก็ถอยเก็บหมดเลยนะครับ เจ้าของแปลงมาเห็นต้องประทับใจครับทุกคน ผลงานต้องมาก่อนครับ เมื่อผลงานบังเกิดนะครับแปลงข้างๆเขาก็จะเห็นแล้วฐานงานเราก็จะขยายเป็นวงกว้างนะครับแล้วทีนี้เราก็แค่รักษามาตรฐานให้ได้ งานก็จะอยู่กับเราไปตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนท่านใดสนใจแทรกเตอร์นิวแลนด์ก็สอบถามไปได้ที่เพจนิวแลนด์สายใต้ของพี่แทรกเตอร์บอยเลยนะครับแต่ชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ